แอบมาเฉลยไว้ครับ สำหรับพวกเราที่หยิบกระดาษปากกามาลองจริงจากวิดีโอหมายเลขต่างๆ คือสมมุติว่าดู 353 เสร็จใช่ไหม ก็ฟังฟังเสร็จนึกจด จดแล้วไปทำจริง จนไปเจอว่าเราจะลงทุนกับชีวิตเรายังไงให้ดีแบบ ชาตินี้ดีชาติหน้าด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไปหาคำตอบของตัวเองอย่างชัดเจนแล้ว วิดีโอนี้มาแอบเฉลยไว้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ อยากให้บอกต่อแนะนำอะไรให้ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วค่อยมาดูวิดีโอนี้ต่อ แต่ที่ต้องมาเฉลยเพราะอะไรครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนเนาะ เราอาจจะ จากโลกนี้ไปในวันนี้วันหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่แป๊บเดียวเราไม่รู้ แล้วไอ้สิ่งที่เรารู้เนี่ย ถ้าเราไม่บอกเอาไว้เนี่ย มันก็ เพื่อก็คืออย่างตัวผมเองถ้ามีใครมาบอกตั้งแต่เด็กว่าเฮ้ยชีวิตสำคัญที่สุดเนี่ย ต้องหาจุดแข็งจุดขายของตัวเองให้ได้นะ ต้องหาจุดที่เชี่ยวชาญที่เราจะพึ่งพาอาศัยให้มันได้อะในตัวเราเองอย่าใช้ชีวิตไปเรื่อยนะ สำคัญที่สุดเลยนะครับ คนเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ ต้องหาจุดลงตัวของตัวเองให้ได้ หาความเชี่ยวชาญของตัวเองให้เจอ ต้องลงทุนกับชีวิตนะ คืออย่าไปฝันว่าเราจะต้องเก่งเลิศเลอ perfect ในวันเดียว ถ้าเราตั้งใจออกกำลังกายแต่วันนี้ ร่างกายเราก็จะแข็งแรง ในอีกสัก10 ปีข้างหน้าแบบแข็งแรงมากๆ ถ้าเราฝึกวาดรูปแต่วันนี้ ในวันข้างหน้าเราต้องวาดรูปเก่งมากๆ มีสิทธิ์นะครับ ฝึกร้องเพลงในวันนี้ ถ้าเราฝึกขี้เกียจในวันนี้ เจองานปุ๊บอารมณ์หงุดหงิด เราก็จะติดขี้เกียจมากยิ่งขึ้น เจองานเราก็จะหงุดหงิดยิ่งยิ่งขึ้น ถ้าเราเกี่ยงงาน ถ้าเรา อยู่ในครอบครัวชุมชนสังคมแล้วเราไม่พัฒนาความสัมพันธ์กันให้ดี ไม่คุยกันให้รู้เรื่อง เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไม่ดี เราก็จะติดจะเคยในสิ่งที่ไม่ดีอย่างนั้น ถ้ามีคนบอกผมไว้ตั้งแต่เด็กแบบนี้นะ ชีวิตผมคิดว่าดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ ผมก็คงมาเขียนเป็นหนังสือรหัสวิดีโอไว้แหละว่า ทุกอย่างมันก่อตัวมันติดเครื่องมันอะไรได้ทั้งหมด เช่นเดียวกันครับ วันนี้ผมเจอสิ่งที่ เจ๋งที่สุด ซึ่งอยากให้แบบพวกเรานำไปใช้ แล้วประกอบกับการลงทุนให้ชีวิตเก่งดี ไปเลยตายไม่สิ้นสุดได้ ก็เลยมาแอบไว้ แต่ก็อยากให้ลับสมองด้วยการหยุดวิดีโอนี้ไว้ เพื่อที่จะ ไปเจอของดีด้วยตนเองก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาดูวิดีโอ 354 นี้ ก็ยังไม่สายอะไรประมาณนั้นนะครับทำก่อนสักปีนึงแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ สิ่งนี้เรียกว่าจิตเป็นใหญ่ครับ ปัญหาสำคัญที่สุด คือเราติดอยู่ในวังวนเดิมๆมันเหมือนกับ คนจะจมน้ำอ่ะ ถ้ามีคนว่ายน้ำไปช่วย โอกาสเสี่ยงที่คนที่จมน้ำจะขาดสติแล้วดึงคนช่วยเนี่ยให้จมลงไปด้วยเนี่ย มันก็มีผมไม่บอกว่าคนเราขาดสติจนต้องจมน้ำอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับแต่เราติดอยู่ในวังวนกรรมของเรา เราเชื่อเรายอมรับมัน ก็เหมือนกับที่ผมบอกว่าถ้าเป็นนักศึกษาสิงคโปร์เข้าไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่คือคนที่จบจากสิงคโปร์เนี่ยเข้าไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เขาก็จะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวคิดอย่างเป็นระบบ จนมีกิจการจน มีระบบการดำเนินชีวิตที่ดีได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามนะครับนั่นคือลักษณะของคนสิงคโปร์เช่นเดียวกันครับ การที่เราจะลงทุนกับชีวิต จนเราดีขึ้นมาได้เนี่ย จุดสำคัญที่สุดก็คือการเลิกเชื่อ ตัวตนแบบเก่าผมไม่ได้บอกว่าให้ลาจากงาน ให้เลิกคบคนที่เลิกคบให้หย่ากับครอบครัวให้ทิ้งครอบครัวแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ใช่เช่นนั้น นะครับแต่เลิกเชื่อก็คือสิ่งที่เรารู้สึกถึงสิ่งที่เราคิดเนี่ย เราอาจจะเลือกรู้สึกเลือกคิดเลือกทำแบบใหม่ก็ได้ ยกตัวอย่างก็คือเลิกเชื่อตัวตนเก่าแล้วมาเข้าจุด เป็นตอนนี้เป็นเดี๋ยวนี้ แล้วก็ฟื้นฟูพลังขับเคลื่อนชีวิตพลังสร้างสรรค์นะมันเหมือนกับเราจะทำงานนี้เนี่ย เราจะใช้จิตแบบ คนแบบขี้เกียจคิดก็ได้หรือคนที่รักงานคิดก็ได้เราจะดำเนินชีวิตเนี่ยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย เราถามตนเองว่าระดับจิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านคิดยังไงกับเรื่องนี้ ไม่ได้บอกว่าให้คิดแบบพระพุทธเจ้านะครับ แต่ลองถามตนเองลองเล่นกับตนเองดูเพื่อ ที่เราจะไม่ อยู่ในวังวนข่ายของตัวตนเดิมๆสภาพแบบเดิมๆของเราเพื่อที่เราจะเลือกได้ เพื่อสร้างสรรค์รางวัล และสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของเรา นี่คือคำเฉลยที่สำคัญที่สุดจิตเป็นใหญ่ครับ การที่เรา ดูมัน ก่อเกิดดวงจิตที่ดีก็คือสภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่ดี เท่าที่จะดีได้แล้วใช้มัน ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งสภาวะจิตแบบดีๆที่เป็นใหญ่เนี่ย ก็จะดียิ่งขึ้น เราเชื่อว่าจิตเป็นใหญ่ก็จะมีจิตเป็นใหญ่ยิ่งขึ้นอย่างพระท่านสอนท่านพูดมาผมจำไม่ได้ว่าคือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แต่จำบทจำ ตอนไม่ได้ว่าท่านพูดตอนไหน ก็คือท่านบอกว่าคนเราเกิดมาอย่าไปดูถูกกัน ว่าคนนั้นต่ำต้อยคนนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่าไปดูถูกกันอย่าไปว่ากันเพราะทุกคนแค่เกิดมาตามวาระกรรม แต่ บุญบาปเรามีสะสมอยู่ในบัญชีบุญบัญชีบาปกองบุญกองบาปมหาศาล เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จิตเราคิดลบจิตเราคิดชั่วคิดทำร้ายคนอื่น กองบาปมันจะไหลเข้ามาหาตัวเรา แต่ถ้าเราคิดดีคิดให้อภัยอยากจะสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดี กองบุญก็จะมาใกล้เราเฮ้ยทำไมดามต้องมาเฉลยด้วย คิดตอนนี้ได้ก็คืออะไรครับ อยากรวมทีมกับใครสักคนที่มาบ้าคิดแบบนั้นว่ามันขึ้นอยู่กับจิตใจอารมณ์ความรู้สึกการนึกคิดเจตนาเนี่ยเป็นสำคัญ ในตอนนี้แน่นอนครับมีคนโกงกินตั้งเยอะมีคนทำร้ายกันมีคนหลอกล่วงเพศมีการผิดศีลอะไรสารพัดแต่ เราเลือกได้ที่จะ ร่วมล้อมรั้วของเรา ร่วมทำมีศีล5ที่ดีจริงๆมีอริยสัจ4มีสูตร4 7 5 5 4 4 4 4 3 8ที่ดีจริงๆเพราะว่ามันคือพลังดีพลังกลุ่มของพวกเรา ก็ฝัน เพ้อฝันว่า สักวันหนึ่งในชีวิต จะได้เจอสภาพแบบนั้น ก็เลยมาอัดวิดีโอไว้นะครับจิตเป็นใหญ่ครับมันคือตอนนี้ที่เราจะไม่วิตกกังวลไม่ว้าวุ่นไม่ทุกข์ไม่ทรมานเราอาจจะยังไม่รู้คำตอบแน่นอนเราอาจจะมีความกลัวแต่ก็คลายมันลง เพื่อที่เราจะได้เลือกและทำต่อไป คือถ้าจิตมันดีปุ๊บมันจะดึงกองบุญมาใกล้ตัวถามว่าทำไมต้องดึงกองบุญมาใกล้ตัวทำไมไม่ชำระบัญชีบาปให้มันหมดไป มันไม่ใช่อย่างนั้น พระองคุลิมาน ทำกรรมเยอะมาก แต่เมื่อบรรลุอรหันต์ ก็ได้รับแค่เศษกรรมส่วนบาปกองใหญ่ก็ถูกละเลยไป บางคนบอกว่าอะไรนะครับ เวลาฝึกจิตให้ดีบ่อยๆ ทำสมาธิปัญญาให้ดี ถึงเวลาใกล้จะตายจะเป็นดวงจิตที่ดีแล้วก็ประคองดวงจิตเราอย่างบางคนบอกว่าให้ ยกมือยกพานไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนจะตายนะครับเพื่อให้จิตดีจะได้ไปเกิดในที่ดีอ้าว ก็ไปเกิดในที่ดีก็ กินบุญไง แต่มันไม่ใช่แค่กินบุญไงไปเกิดในที่ดีก็จะมีโอกาสในการสร้างบุญเพิ่มยิ่งขึ้น กองบุญเราก็จะใหญ่ขึ้นเราก็จะอยู่ไกลกองบาปอย่างคนบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วจะจิตคิดชั่วแล้วไปเกิดในนรกหรือไปเกิดในสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเป็นการชดใช้บาปชดใช้เวรไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เวลาไปเกิดในที่ไม่ดี เวลาอยู่ในสภาพที่มันไม่ดี เราก็จะ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่แค่รับกรรมแต่มันทำให้เรางงเราไม่รู้ทำให้เราทุกข์บางทีเป็นการสร้างบาปเพิ่มแปลว่าอะไรครับ เราสร้างกรรมไว้เยอะทั้งกรรมดีและไม่ดี ทำจิตให้ดีตอนนี้เนี่ยเลิกเชื่อตัวตนเก่าๆเลิกอยู่ในวังวนกรรมแบบเดิมๆแล้วมาเขาเรียกว่า คือไม่ต้องไปสนโลกมากอ่ะไม่ต้องสนตนเองมากด้วยนะครับแต่ทำจิตให้รื่นเริงมีความสุขพร้อมกับสร้างสรรค์ ตามเส้นทางที่เราจะ ลงทุนกับชีวิตติดเครื่องให้ลงตัวยิ่งขึ้นในการที่เราจะดีและเก่งควบคู่กันได้ดียิ่งขึ้นให้คุณสมบัติดีๆก่อตัวจากนี้ไปเลยตายไม่สิ้นสุดขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่จะ อะไรนะครับสะสม บุญวาสนาบารมี เอาไว้ใช้นับจากนี้เป็นต้นไป คือ เขาหาว่าผมบ้านะ ถ้าเกิดว่าไปคุยกับใครแล้วบอกเออเรามาสะสมอะไรดีๆกัน แต่เผื่อฟลุกเผื่อมีใครบอกต่อวิดีโอให้แล้วได้เจอใครสักคนที่จะมาร่วมสร้างกลุ่มเรียกว่าชุมชนโครงข่ายพลังดีไปด้วยกัน จากการที่หาว่าบ้าก็จะกลายเป็นว่าเออมันดีมันเจ๋งมันเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ แต่ถ้าทำคนเดียวปุ๊บเขาหาว่าบ้ามึงติ้งต้องต้องทำอย่างนี้สิอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ มาแอบพูดไว้ เพื่ออ้าวมันไม่แน่นะชีวิตถูกไหมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ